อันนั้น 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 ลูก
อย่าเลยลูก
มันยั่วเอ้ย ยั่วเอ้ย ยั่วเอ้ย โอ้ รักกัน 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 อ่ะ รักกันก่อน รักกัน โอ้ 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 มิด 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 น้องยั่วอะไรลูกบัดนี้ น้องพิงขอโทษด้วยแล้ว ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยก่อน ขอโทษด้วยก่อนด้วย ให้เลย อ่ะ ยั่วเอา กอดเอา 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 โอ้ รักกัน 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 หันเด้ สัญญาว่ารักกัน รักอะไร โอ้ มิดบัดนี้ลูก มิด อ่ะ อ่ะ ขับรถบัดนี้ เอา พากันขับรถบัดนี้ เอา เออ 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 ไป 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 พิงไปถ่าเอื้อยอยู่พุ้น มาแล้ว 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 สองโตนี่ รักกันแล้ว
สัญญาคือสายัณ
จ๊ะเอ๋ บูบู สบายดี
สบายดีก็ลูก สบายดีไม่อ้วนนะ
อ่ะ บูบู สบายดีจ้า
สบายดีก็ลูก
โอ้ ไผสิสบายดีก่อนกันนี่
บีบี สบายดีสิบีบี
สบายดีป้าลุง
แค่แบว่าเสือได้ลูก แค่แบ
อันนี้บูบู อันนี้ อันนั้นแค่แบนนะ
แค่แบน
แค่แบน
แค่ป้อม
แค่แบนบ่ แค่โซนนะวะตัวน่ะ โอ้ย มืดแท้ โห ยามก็ส่งกันเนาะ นี่ เห็นปะ เธอได้ไปหาลักถ่ายติ๊กต็อกหมู่นะ เนาะสู เพิ่นแล้ว เพิ่นยะ เพิ่นยังนอน เฮ้ย
อยู่ร่วมกันเขากันเองบ่
ฮะ
อยู่ร่วมกันเขากันเองบ่
เออ ไปลักถ่ายหมู่เลยซู
เอ้า เห็นแล้วนั่นก็
เพิ่นก็นอน ทั้งที่เพิ่นนอนนะ เพิ่นถ่ายหมู่ได้ นอนนั่นเล่นโทรศัพท์เพิ่น บอกยากแท้เล็กน้อยนี่ ฮะ ได้ ได้ ได้
คิ้ว คิ้ว คิ้ว
ไปใช่นะ ไปได้ไหม ถ้าไปเล่นนำน้องพุ้นลูก หยุด
บ่
บ่ไผเดี๋ยวดิ บ่ยัง ฮะ เช็ดหน้าแม่มันแน่สุกไร
แม่แน่เสียลำๆอยู่เด้อ
นี่แม่มันนี่ เช็ดหน้าแม่มันแน่
ขี่ไพ่เลย
เช็ดแม่ ช็อกโกแลตลูกเธอน่ะ
ขี่จู
ขี่จู
ว้าย
จูขี่ใช่เหรอ
มา เอาเกลือมาไปพูดแล้วนะ มาแม่
ระวังเด้อลูก ระวังเด้อ อย่าแย่งกันเด้อ อย่าแย่งกันขี่เด้อ เอ้า ฮะ โอ้ ค่อยไหลลงมาเด้อ ค่อยไหลลงมาเด้อ แม่เธอเก็บเกิบไปขายแล้วนะ บ่เอาดอก ให้ฟรีก็บ่เอาดอก ใส่บ่ได้ นั่น <laughs> กักกะลีนี่ เอา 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 ยังคือบ่มาเล่นนำน้อง กันสิขึ้นเพิ่นว่า กันสิขึ้นเพิ่นว่า ขึ้นจับดี ขึ้นจับดี พุ่น เฮ็ดหยังนี่นะ
กางมุ้งเลยนี่
เฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ เฮ็ดหยัง
เบิ่งคนสิล้างเฮือนแน่เฮ้ย
เออ
เอาเงินสิล้างเฮือนแน่ฮะ น่ะ เอาเงินมาให้ แขกมาเลยอะ แขกเอ้ย แขก
ย่านแท้ ย่านแท้ อุ้ย ย่านแฮงอีหลีนี่ โอ้ ย้อนถิ่มรถอันนี้ <laughs> เออ เอาไปเชื่องไว้ดีแล้ว ยังมีตู้เฮ็ดยัง โอ้ เอา รับสิ้นยัง รับสิ้นยัง
สิ้นหมูบุญเด้
โน่ ยังโน่นัง โน่นัง โน่นัง ใกล้แล้ว
ของกันที่แม่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาแม่ลูก
ใกล้แล้ว
ทิ่มเลยลูก
บ่ดึกลูก บ่ดึก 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 บ่แม่นของข่อยกันแล้วกัน บ่ดึกลูก บ่ดึก นั่งเล่น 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 นั่งเล่นลูก นั่งเล่น เริ่มแล้วได้ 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 เริ่มเฮ็ดของเพิ่นเลย อย่าเฮ็ดของเอื้อยเด้อ โอเค โอเคไหม
อยู่ในเกิบกิ่งนี่นะวิว
โอเคปะ เริ่มสิกัดกัน
บ่กัดกันเด้อ บ่กัดกันเด้อ
อย่ากัดกันเด้อ แม่อ้วนไล่เด้
จุ๊บมันแย่ รีวิวลูกสาวกัดปาก
น้องสาวกัดปากนะพิง กัดปาก กัดปากพิงกี้
พิงยังก็บอก
พิงยัง พิงยัง
พิงตีบ
ฮะ พิงกี้ พิงตีบ เฮ้ย เว้าแต่เขา เว้าเขาพิงตีบ เอ้ยบิวยัง เอ้ยบิวยัง
เกือบเพื่อยังเขาคือเกือบยักษ์
เกือบอาเธอหั่นแหละ ฉันใส่ฮอดช่อง อ่ะ เอาตีนต่อกันเนาะ
อันเงินกันอยู่ อย่าแม่ อย่าแม่ บัดนี้หลานแม่หลาน
อุ้มหลานมาเลย แอะมาเลย พิกกี้ บางแน่นี่ไง เริ่ม
เดี๋ยวเธอไปมาเอื้อยหาย
เพิ่นเห็นแม่อุ้มน้องแล้วแล่นใส่แล้วบัดนี้
มาพี่แบบเข้าครัว
แพงบ่ แพงบ่ แพงน้องบ่
ตู้ขัวแล้วมีเครื่องปั่นบ่
มี
ขัวเพื่อนแล้วตู้นะ มันสลับสิ้นเดือน 9 แล้วกะ
เครื่องปั่น
พอลูกละพอ พอ
พากันไล่หอมน้องจ้ะ พอ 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 เพิ่นสุกออกว่าไงชุ
ยังนี่ พาแม่ยังนี่กระเรียแท้นี่ พอลูกพอ
ตะกี้คือบดมติ
นั่นน่ะรถเพชรยังมาส่งนะ
รถบาเวียดเฮ้ย
ไอเวียด พิงกี้อย่ากลัวหัวลูก เพื่อนนะ
บ่แม่น เฮ็ดเฮือนนั่น
ไอ้ตู้แม่
โอ๊ย อย่าไปห้องนะ เพิ่นสิเข้ามานะ
บอกว่างเลยดิ เต็มห้าหนึ่งเอาลงนะ
อย่าห้อง
ตะกี้น่ะใส่
เพิ่นสิเข้ามา ไปโลดหั่นดอก บ่เอาหั่นดอก บ่เอาหั่นดอก
ไป บ่เอา บ่มีเงินซื้อ
เขาถามว่าอยากไล่บ่ อยากไล่อยู่สิดอก
บ่มีเงินจ่าย
มีเงินจ่าย
ขี้ไก่นวด ขี้ไก่นวด นั่งบิว บักเนี่ย บุญ เริ่มได้บุญ เริ่มเด้อ แล่น แล่นได้ใช่แล้วได้เคลียร์ เริ่มเด้อ ก็ได้เห็นน้องจับแล่นได้ใช่แล้ว
ไอ้เจ้าบ่ฮู้บิวได้มาอ้ายน้องเลย
บ่ได้เอามาบ่
บ่ ไอ้นั่นเหยียบลูกหล่ะ เหยียบพี่ เหยียบพี่
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ผู้พิงเด้
ช็อกโกแลตใช่อันบูบูพิงนะ เอาลัง เอากล่องมาเก็บใส่ไหม เอากล่องมาเก็บใส่ นี่ นี่ เก็บใส่บัดนี้ โอ้ย แม่อ้วนได้ขี้อูแล้วบัด
เก็บใส่ลูกอ่ะ
แม่อ้วนสิตกอูแล้ว
กองก้นใส่ปลาดุกค่ะแค่
หันหน้ามาพี่ กองก้นใส่
อ้วนพุ่น
เออ เก็บใส่ลูก เก็บใส่สิ
เก็บใส่ เก็บใส่ โอ้ย มันแดกตาแม่อ้วนแน่นี่ เก็บลูก เก็บ โอ้ย กะอย่าน้องดอก ให้น้องเล่นรถ เบิ่ง เฮ้ย ซึ่งลึง บ่แม่นรถหักเล่นเอง มาพี้ พิง พิง มาเก็บอันนี้ลูก เร็ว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  มันก็บ่ได้ยอมคือกัน
อย่าไปใกล้แม่ตู้เลย อย่าชอบแม่ตู้เลย
เฮ้ย กินหอมตวดๆ มาแล้วผู้ เตรียมข้าวคั่ว อัน
จะปั่นแล้ว ปั่นบ่เป็นเลย
ฮะ แล้วปั่นบ่เป็นบ่
เบิ่งกันลูก เบิ่งกัน
เบิ่งอยู่ดอก เอามือลงไปค้างโลดลูกเอ้ย ผู้หมากแตงอันนี้ก็ใกล้สิได้กินแล้ว ป้า <laughs> อ้า เป่า เห็ดเป่าได้ป้าเพิ่นน่ะ มาพี้ มาพี้ ควันมันน่ะ พี้ มาพี้ มันก็พอมันเนาะ
โคมไหม้เลยทางหลัง
บ่ บ่ให้เบิ่ง
โอ้ย อันน่ะนะ คือก้นลิงนี่ อันนั้น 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 ลูก
อย่าเลยลูก
จับ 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 โอ้ย เบิ่งแน่
บ่สิให้บ่ได้ยาก
มิด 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 มิด
มาบ่ได้แพ้อีพิงแน่ บาดมันใหญ่ เออ มันเฮ็ดใส่เท่านี้เพิ่นก็เอาแล้วจ้ะ
อย่าให้มันสิได้ใจนะ มันยั่วเอ้ย ยั่วเอ้ย ยั่วเอ้ย โอ้ รักกัน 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 อ่ะ รักกันก่อน รักกัน โอ้ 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 มิด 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 น้องยั่วอะไรลูกบัดนี้ น้องพิงขอโทษด้วยแล้ว ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยก่อน ขอโทษด้วยก่อนด้วย ให้เลย อ่ะ ยั่วเอา กอดเอา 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 โอ้ รักกัน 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 หันเด สัญญาว่ารักกัน รักอะไร โอ้ มิดบัดนี้ลูก มิด อ่ะ อ่ะ ขับรถบัดนี้ เอา พากันขับรถบัดนี้ เอา เออ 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 ไป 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 พิงไปถ่าเอื้อยอยู่ผู้ไป มา มา มา
นั่งมาแม่พี่ลูกหลาน
เอาขับเอารถนี่ เออ นี่ นี่ เนี่ย พิงขี้ดื้อ พิงขี้ดื้อ ไป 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 ไปปะพิงปะ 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 เบิ่งแตงน้อยนี่ เห็นบ่แตงน้อย
เออ เพิ่นว่าเพิ่นได้ยั่วให้หมู่เฮ็ดซื่อๆ
เบิ่งแตงน้อยฮะ มาเล่น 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 มาเล่นนี่ ใช่ นี่ดอกมันนี่ เห็นบ่ดอกมันนี่ หมากแตงอะนะลูก เออ หมากแตง เอาไปผู้ เอาไปผู้ เสียไปใช้ ไป ไปเอาน้องเจนนี่ไป เอาให้เอื้อยซะ น้องพิงเอาให้แล้วนี่ โอ้ย เพิ่นสิให้เนาะ คนเก่ง ไป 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 เข้าในพู้นไป โอ้ ฮ้อน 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 เสียน้ำตา คิว คิวไป คิว คิว อ่ะ คิว สิอ่อนสิซ่าให้นี่ เอา เอาลูกอ่ะ เป็นกี้นี่ เออ พิง
พิงเอาบอกป้าพี่ไว้ ป้าดีให้ไว้ลูกไว้
หลับตาไว้ หลับตาไว้ จังบ่เห็นพิงนะ
มาป้าจัดการให้ไว้
เอา นอนลง เออ โอ้ย พิงบ่เห็นแล้วบัดนี้ โอ้ย เขาบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้ เสียงรถจักร พิงกิ
ไปกันละ
เฮ้ย ก็ได้ที่ชู ตายแล้วกู
เนาะเจนนี่
ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวด คนที่ชาอีชาตกหลุม
เอาล่างมาให้ประตูหน้ากล้วยขึ้นสูงๆ ประตูยันต้องยังหักอ่ะ
คนฉันติ
ป้อมเลย
อันนี้ก็จักว่าชี้จักว่าน้อยๆ นี่ก็ฮะ
ดื้อให้ เอ๊ะ เอ๊ะ บัดอุ้มมาบัดมิดน่ะ
นอนดิ ยังอุ้มมาแล้วก็นอนว่ะ
อันนั้นยา
ตอนเพิ่นบ่บิดคิงน่ะไคแน่หน้าตาน่ะ ขาวแน่
หน้าไอ้ละลำมาสิ
บัดบิดคิงน่ะดำคือลืออีหยัง ยังเตี้ย ให้วิดนี่ เออ บอกวิดก็ว่าวิดแล้วไปสิให้บ่ซะ โอ้ย เฒ่าซื่อๆ อันนี้ บ่ได้จักหยังอันนี้ อื้อ เพิ่นว่า เออ หยัง ไผ ไผ เฮ็ดหยังไผ แม่มันสิให้คือเจ้า โอ้ย จักเฮ็ดสังอันนี้ก็ควันกุ้มๆ อยู่ โอ้ย มันคืออะไรกูวะ มันแน่ควันถืกเจนนี่นี่ เบ้อ ควันมันมาพี้น่ะ โอ้ ตาเพิ่น ไปพุ่นเพิ่นว่า เจนนี่เนาะ แน่ควันกุ้มๆ เข้ามา
เพื่อนก็อยู่บ่ได้ เขาฉีดเนาะ ยาใส่กระจก
ออกมาข้างนอกยังเฮ็ดใช่อีกได้
นี่เอาให้
จักบ่ควันนี่เนาะเจนนี่
นี่เวลาเป็นวิคิงน่ะ
บิดคิงหน้าแหล่หน้าดำ กินข้าวคั่วนี่ก็แห้งนี่
ใส่กล่องพริกอยู่
บ่ พิง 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 จะเฮ็ดอะไรกินนี่ จะเฮ็ดหน้าอะไร
เออ ว่าเพิ่นชนะนี่
เออ
อยู่ไสอยู่เฮือนคือกันนะ อย่าข้อมูลน้องลูก
ไปเข้าไปใน ไปเขาเช็ดทั้งนั้นแหละ
มาเข้าไปนอน
ฮ้อนนะ ฮ้อน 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 ไปเข้าไปในไป
นี่มาเข้าไปในพี่ไป
เออ ไปนอนไป ไปนอน ไปอยู่ไหนไป นอน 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 อย่าเฮ็ดนะเฮ้ย ตกนะนี่ โอ้ ตกหัวแตกได้ ลง ไป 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 น้องไป น้องไป ไป น้อง น้อง น้องไป น้อง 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 เร็ว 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 เอามือออก เอามือออก เอา เอา อึ๊บ ไป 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 บ่แล้วก็อย่า บ่แล้ว เฮ้ย เพิ่นเนาะ กูละเมื่อยนำสู อันเพิ่นนั่นพวกแม่นอันสิโดดตีหมู่นะแม่นเพิ่นเด้ สิโดดตีหมู่แต่ว่าเพิ่นให้นะ
ตีหมู่บ่ได้เลย น้อง น้องน่ะสิ วันนั้นก็ให้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย ลูกหลาน
แม่อ้วน เบิ่งแม่อ้วนสิ อ๋อ นี่ อ้วนสิ ติ๊กต็อกมัน
นี่หลังมันอยาก
มันบ้าแล้วมันหาถ่ายแต่ติ๊กต็อกหมู่นี่ ผีบ้านี่ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ฉันลบทิ้งแล้ว เนาะนาง บัดเพิ่นนี่นอน นอนถ่ายหมู่ เพราะว่าหมู่ไว้นะ เห็นยังนะ
อย่าเลย มันเป็นกาแฟเด้อ
อย่าเบื่อเลยนะ อย่าเบื่อเลยนะ อย่าเบื่อเลยลูก ฮะ
อันนี้ก็โน่ นี่ก็ เออ นี่กินได้ โอเค
เธอแวะกินข้าวบ่ตอนนั้น เธอแวะกินข้าวบ่วันโค้ง ไง กรรไกรลูก กรรไกร
อันนี้นี่บ่ได้
ห้องก็เปิดแอร์ดิเฮ้ย เปิด เข้ามาเลย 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
ไป
นี่น่ะ
เดี๋ยวผมปากอะ
อย่าไปนำกัน อย่าไปนำกัน มาพี้ โอ้ย ใครแต่เอาทัน เอาทัน เอาทัน
สิใช้มาตรการเด็ดขาดคือว่าอะไรก่อน
เอา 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 บัดนี้เอา เอา ผู้นี้สิล็อกผู้นั้น โอ้ กูยังขี้งอกระจกอีกแล้ว จะทับหัวเขาเด็กน้อยนี่
เอาเงินน่ะ ขนไก่มาให้แน่ ขนไก่มาให้แน่ สิตีน้อยสองคนนี่นี่
นี่
จัดการ
เบิ่ง
จาน
เบิ่ง ลูกเต้าเราพายกะตีบ่รถมา มา
นี่
เอา เพิ่นย้านเฮ้ย เพิ่นย้านเฮ้ย เพิ่นย้านขนไก่เฮ้ย
ตีไผก่อน ตีไผก่อน
เฮ้ย ตี ตี
ตีไผ
ตีวิวเพิ่นว่ะ
ตีวิว
มาพี่ลูก มาพี่มินนะ
โอ้ย
ปิดไว้เงิน โอ้ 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 อันนี้เอาขนไก่ ไม่ขนไก่คู่ได้วะ
ขึ้นเดี๋ยวนี้
โอ้ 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 คู่ได้วะ เอ้า บุญมา มาพี่
มา อุ้ย กัดแล้วนี่
เฮ้ย อ้วนนะ น้ำยานี่ข้างหลังไง
แกะปันกัน แกะปันกัน
ลูก ปันกันนี่ล่ะ คำแพงให้แม่ โคตรหูนะ เออ กินบ่หมูกระทะนะ ว่าธรรมดาเด็กน้อยสองโตนี่ก็ได้
งูเกี่ยวเด้ พญานาคเกี่ยวเด้
บ่ย้านบ่ติ บ่ย้านบ่พญานาค
เอา ไอ้เอ้ยปัน ไอ้เอ้ยปัน น้องผิง ไอ้นี่ เอาแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
มาหาป้า 500 ที่เหลือร้านเอาไป
แบ่งครึ่ง เห็นแล้วอยู่ แบ่งครึ่งไง
อันจะว่าพ่อแล้วไง มายังพิง
มายังพิง
กินมะขาม
มายังนะพิง
มะขามเอ้ย
บ่พิง มายังลูก
กินได้นี่ กินหมากยัง
มะขาม เฮ้ย โน โน ของไม่เอิ้นอันนี้ ว้าย ไม่ได้บัญชี อุ้ย
เอานี่นั่นมา
เฮ้ย โทรศัพท์ไม่อ้วนนั่นกะ
เนี่ย นี่สิจักมึงนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ซื้อมาได้แสนหนึ่ง
กี่ 70-80 นะ 60-70 นะ
เออ ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนเห็นยัง ไม่อ้วนเห็นยัง เอาไม่อ้วน
นั่งอยู่ซื่อค่ะ เออ
ไม่อ้วนเห็นยังลูก
เออ เฮ็ดสิ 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 อ้วน อ้วนเฮ็ดสิ
อีหล่าก็บอกว่าพิงบ่ดื้อ
เออ
พิงบ่ดื้อ
โอ้ย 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 ขี้เดียดเด้ โอ้ย ผัดอันเพิ่นย้านกันขี้เดียดเด้ ไม่ขนไก่ อีเตี้ยนี่คือบ่ย้านจังซั่นนี่นะ ฮะ
สิขวดบ่นั่นเล่น เอาขนมเด็กเขา
ไปมาเลย
น้องจูเนียร์จังหวะมาแต่
ผู้บ้าน
นะบิว อ้ายนะ อ้ายเนี่ยมาแต่โรงเรียนนะ
ไปบ่บิว
ไปบ่ ไปกับน้ำพิงอ่ะ
ไปถาม ไปถามว่า
ซ้ำพิงก็ได้นะ
ไปโรงเรียน
เอาไปก็พอดีแล้วก็ตีกันอีกดิ สองคนนี่ดิ พิงก็วิวได้ตีกันอีกว่ะ
ด้วยยังนะ
ตีแล้วก็คู่ก็
ตู้แก้ยังอยู่เลย
จักแก้ไปสั่งในกระติก น้ำแข็ง
ถามว่าเบิ่งถามเรา
โรงเรียนได้ถามลูก
โอเคสาวทองแม่พี่น้องสาวทองจบคลิปแล้วนะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอามันยังน้อยได้2 ล้านกะ
มาจากนั้นเนาะ
โอ้ เป็นโรคเด้โรคอะไรหยังเพิ่นอันนั้นนะคล้ายๆแบบหยังนะ หยังนี่เจ็บน้ำแข็ง
สองล้านคนไหน
เดือนละ2 ล้าน เดือนละ2 ล้าน ไปบ่บิว
เมารถอยู่ไหน
มาคอกก็ได้แต่โชคคอก
ตัวโยนเจ้าป้าโรงเรียน
อยู่ดิไปบ่
นั่นแหละตัว
ใส่ประเสริฐ
เอาข้าเข้าไป
เอาใหญ่
ใหญ่เลย